Yeah, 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 boombayah.
อุ้ยไม่ถึงด้วย สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งพันวัตครับ วันนี้นะครับเราจะไป one day with หนึ่งพันวัตและ นุ่งเกิล
ที่สูบลมจักรยานนั่นเอง
ใช่ หลังจากนี้ทุกคนจะได้เห็นชุดที่ไม่ใช่ชุดนี้
เพราะว่า
เพราะว่ากูถ่ายไปตอนเช้ากูลืมเปิดคลิป
ชุย
โคตรเหี้ยเลย วันนี้นะครับโปรแกรมของเรานั่นก็คือว่าเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านว่าน้ำทิพย์นะครับ จุดเด่นของร้านนี้ยังไงนะ
นี่มะนาวสด
เออ
มะนาวสดมาแล้วก็ถ้ากินเครื่องในได้อะ ไส้ร้านนี้อร่อยมากอ่ะไส้หมด
เฮ้ย
นี่ไส้ไส้ร้านเนี้ยอร่อยมากนุ่มแล้วก็ไม่ขม โอเคได้ครับ
อือหือ อือหือ
เปรี้ยว นี่
ต้มยำอ่ะ
<laughs> อืม
อุ้ยเนี่ยไส้มันหวานหวานมั้ย มันได้ความหอมของมะนาวเลย
อืมมันจะมีความหอมมะนาวหอมถั่ว
อืม
เล็กแห้งยำสับ เล็กแห้งยำสับไส้
หมดแล้วทุกคน แม่งอร่อยจัดดูดิเกลี้ยงเบิ้ลชามที่สองแล้วด้วย
ชามเดียวไม่อยู่
ผมต่อไปเป็นเกาเหลา เกาเหลานี่ต้องคู่กับข้าวนะแต่วันนี้ไม่มีข้าว ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นคนพวกชอบกินเครื่องในหรือกินไส้นะ ร้านเนี้ย ไส้หรือว่าเครื่องในเนี่ยเขาต้มมาในแบบพอดีอ่ะ
พอดี
มันไม่เหม็นแล้วก็ไม่ขม มันหวาน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหวานเพราะอะไร แล้ว
วิธีต้มเนี่ย
เออ หวาน เป็นร้านที่โคตรทีเด็ดมากๆอยู่ถนนอะไรนะเกิน
วัชรพล
อยู่วัชรพลนะครับก็บอกว่าเป็นต้มยำที่หากินยากนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมปักหมุดให้แล้วไปตามเอามันจะเป็นต้มยำที่ใช้เครื่องไม่เยอะมากแต่ความต้มยำมันจะอร่อยหลังจากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่ร้านกาแฟ Bar-cony ข้ามถนน Coffee please วันนี้ไม่ได้เซ็ตผมมานะ ประตูอยู่ตรงไหนวะ อันนี้คือประตูใช่นี่ โอ้โห คนเยอะคนเยอะจัดจัด เอ้ย
เออไม่แพง dripper ไม่แพง
เฮ้ยอันนี้เบาๆมึงน่าจะชอบ เบานุ่มๆเนี่ยเวลาเข้าร้านกาแฟผมกับเกิลก็ชอบมายืนดม มันไม่ใช่โรคจิตนะทุกคนเป็นธรรมดาของคนกินกาแฟ อันนี้อันนี้เปรี้ยวนิดนึง ดี ขึ้นแบบร้านตรงนี้
อยู่ดีก็ มันดื้อเลยมันคือแบบร้าน
ใช่ใช่ ใช่ ซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็น เขาเรียกว่า Q Grader หนึ่งใน สี่พัน คน
ของโลก
ของโลกนะครับก็ค่อนข้างโหดในด้านของการดริปกาแฟ
ใช่
เมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยคือจะเยอะมาก อันนี้เป็นเม็ดอะไรนะเกิล
โคลัมเบีย
เม็ดกาแฟ
ก็หน้ามึงอ่ะมันไม่ปกติ
อันนี้คือเกิลไปสั่งดริปมาแล้วตอนที่เขาสั่งดริปเนี่ยเขาให้ชิมด้วย
อืมเขาจริง
ชิมเม็ดเกิลก็เลยแบบไปดอยมาหนึ่งเม็ด โอ้
ไม่ขม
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 อืมหอมด้วย
เออหอมแล้วเลยไม่เปรี้ยวนิดนิดลึกๆเลย
อืม
ครั้งแรกของการเคี้ยวเม็ดกาแฟ
ใช่ถามเกิลครั้งแรกไหมเกิลบอกครั้งแรกโอ้เปรี้ยวละ ซัดกาแฟไปนะครับทั้งหมดก็ประมาณ สามช็อตเกือบสี่ช็อตของผมนะคิดว่า
ปกติดี
<laughs> มึงไม่ปกติ กูและมึงไม่ปกติ คืออย่างนี้ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าอ่าเพื่อนผมเนี่ยสี่คนเนี่ยเป็นศิลปินกันใช่ไหมอย่างเกิลก็เคยอยู่ในค่ายมาก่อนปะ
ไม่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 เคยสังกัดค่าย
อ๋อมีแต่ตอนใช่ไหมตอนที่อยู่บี
ตอนนะเคยใช่ตอนเคยสังกัดบี
เอซี เออ ตอนกับเกิลนี้เรียนที่เดียวกันก็คือรังสิตของเกิลเรียนเรียนเรียนคณะอะไรนะ
มหาวิทยาลัยดนตรี วิทยาลัยดนตรี
วิทยาลัยดนตรี
ของมหาวิทยาลัยมอรังสิต
สายดนตรีเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยเรียนแล้วมันหางานยากหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอันนี้
อันนี้อยู่ที่ connection ของเราแล้วก็ความพยายามของเราจริงๆมันไม่มีอะไรยากง่ายหรอกถ้าเราพยายามแล้วเรารู้จักเข้าหา
อ่า เออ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  อืมอืมอืม
connection ที่ดีงานเราก็จะเข้ามาเรื่องพวกศิลปินเรื่องการเล่นดนตรีอะไรเงี้ยต่างจังหวัดอะได้เปรียบเพราะว่าคน
เออ
อยู่ในกรุงเทพงาน content อยู่ในกรุงเทพเยอะก็จริงแต่ว่าจริงๆอะต่างจังหวัดมันเยอะกว่ากรุงเทพ
เออ เออเออเออ
การทัวร์การเล่นอะไรอย่างเงี้ยต่างจังหวัดเขาแบบว่าศิลปินบางคนเราอาจจะไม่รู้จักนะแต่งานทัวร์เขาทุกวันก็มีนะ
อ่า เออเออ อ๋อเออใช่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 
เออใช่ไออย่างเขียนไขกับวานิชอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็ต่างจังหวัดใช่ไหมหลายๆศิลปินเดี๋ยวนี้ที่ดังมาที่ทำกันเองก็มาจากต่างจังหวัดก็เยอะ
ใช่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  เออก็ไม่ได้อยู่ค่ายใหญ่ก็มี
ใช่ไม่อยู่ค่ายใหญ่แล้วก็งานปังเพลงปังเต็มไปหมดเลย
จะสอบเข้าบ้างเคยดูในซีซั่นเชง
Single Stroke Row.
อ๋อ
มันอารมณ์ประมาณนั้นไหมแบบ
เฮ้ยมันอารมณ์มันอารมณ์อย่างนั้นเลยแต่มันมันจะจะจะยากกว่าหน่อยของซีเชนมันเป็นแบบมัธยม
จริงเหรอ เออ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 มัธยม
อ่าแต่ของเราเป็นมหาลัยแต่ว่าแต่ละมหาลัยวิธีสอบเข้าไม่เหมือนกัน
เหรอแล้วอย่างของมอรังสิตนี่คือสอบเข้ายังไง
อ่า ของมรังสิตคือสอบตรง
เออเออเออ
ก็สอบเป็นสองภาคภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติแต่ถ้าอย่างสาขาที่กูเรียนเนี่ย
อ่ะฮะ อ้าวมึงเรียนสาขาอะไรก่อนตอนนี้
มันจะมี เขาเรียกว่า production
อ่าก่อนนะ production
music production ก็คือเรียนไปเพื่อไปเป็นโปรดิวเซอร์ทำงานเบื้องหลัง
อ๋อโปรดิวเซอร์
อ่าใช่
อยู่ในห้องอัดทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สอบสามขั้น
อืม
ก็คือหนึ่งคือทฤษฎีทฤษฎีดนตรีทั่วไป
อ่า อ่า
แล้วก็สองคือปฏิบัติปฏิบัติก็แยกเป็นสองแบบปฏิบัติการใช้คอมกับปฏิบัติการเล่นเครื่องดนตรี
อ่าฮะ เออ อ่าเรียนจบมานี่คือสามารถทำเพลงเองเขียนเพลงได้
อ่า ทำได้แต่เอาจริงๆไม่ต้องเรียนก็ทำได้แต่ว่าพอเราไปเรียนการการที่ไปเรียนปริญญาดนตรีจริงๆอ่ะเราจะเข้าใจดนตรีลึกซึ้งกว่าคนที่ไม่ได้เรียน
เออเออเออ เออเออเออ อ๋อเฮ้ยเอ้ย
อ่าอันนี้อันนี้พูดถึงทั่วไปนะ
ใช่ใช่ใช่เอออย่างมีแบบเอ้ยไม่ต้องไปเรียนมหาลัยก็ได้เราเรียนใน
อ่า
YouTube หรือว่าเรียนออนไลน์ก็สามารถทำเพลงได้แล้ว
ใช่ใช่
แล้วมันมีข้อแตกต่างกันยังไง
มันมีข้อแตกต่างก็คือ
แบบเป็นมันลึกซึ้งไงฟังแจ๊ส
คือการที่เราเราจบปริญญาเนี่ยเราโดนบังคับให้เราต้องรู้ถึงแก่นของดนตรีจริงๆเพราะฉะนั้นการที่รู้อะไรถึงแก่นของมันจริงๆอ่ะเราจะก้าวข้ามกำแพงมันไปได้ง่ายกว่าคนที่ไม่รู้ลึกๆถูกไหมอย่างเช่นดนตรีล็อกถ้าเรารู้ว่าดนตรีล็อกที่มาเป็นยังไง
รอรอ เออเออเออ เออเออเออ
เราก็จะสามารถทำดนตรีล็อกให้มันเข้าใจลึกซึ้งว่าล็อกมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราจะก้าวข้ามคำว่าล็อกให้มันเกิดล็อกแบบใหม่ขึ้นได้ยังไง
อ๋อ
อ่าเราเราจะรู้วิธีการที่เราจะฉีกกฎฉีกกำแพงออกไปเพราะเรารู้ basic พื้นฐานมัน
อ่า
อ่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราอาจจะมีไอเดียใหม่ๆก็จริงนะคนที่ไม่เรียนดนตรีข้อได้เปรียบไม่มีอะไรมากั้นในหัวเราทำไปเรื่อยแต่คนเรียนดนตรีมันจะเข้าใจลึกซึ้งจริง
เออเออ ใช่ใช่ใช่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าเราจะเป็นคนทำเพลงคนอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ก็ ก็สามารถสื่อสารมันออกมาได้ได้มากกว่าการที่แบบเราลอยๆอะเนาะ
ๆใช่ครับแล้วก็อีกอย่างคือถ้าเราทำเพลงสมมติเราเป็นโปรดิวเซอร์
เออ เออ
เราเล่นเครื่องดนตรีได้เครื่องเดียวเราเล่นกีตาร์ได้อย่างเดียว
เออ เออเออเออ
แล้วสมมุติว่าเราเราไม่เรียนดนตรีเราจะไปคุยกับคนอื่นยังไงว่าเฮ้ยอยากได้แบบนี้เราอาจจะพูดไม่ตรงกับนักดนตรีจริงๆ
อืม เออเออเออ
อ่าเราเป็นการที่เราแบบว่ามีภาษาที่คุยกับนักดนตรีได้
อ๋อ
อ่ามันจะมีภาษาเฉพาะ
แนะนำไหมแนะนำให้เรียนดนตรีไหม
แนะนำให้เรียนดนตรีไหมเหรอ
อ่าจากใจคนเรียนดนตรี
ถ้าชอบจริงๆ
เออ
ไปเรียน
งบสูงไหมเรียนดนตรี
แล้วแต่ที่ค่าเทอมพวกนี้มันจะแพงกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันจะมีพวกค่าหลงค่าแลบ
<laughs> มีแลบด้วยเหรอวะ
แลบเช่นแบบค่าทำเพลงค่าคอมค่า
อ่า อ่าฮะ
อะไรเงี้ยมันต้องเสียค่าแลบไงให้ให้ให้อาจารย์ที่สอนอะไรเงี้ย
อ๋อเอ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 อ
เออ มันจะแพงกว่าคนอื่นหน่อย
อ๋อ ทุกคน ดูหน้าผม ไอ้เหี้ยตาลอยแล้วอะโทษที ไม่มีแรงถือกล้องแล้วเห็นตาผมไหม เฮ้ย เป็นเอาว่าเป็นอันว่าเป็นเอาว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน One day with หนึ่งพานุวัฒน์เนี่ย เราจะจบประมาณเท่านี้อันนี้เป็นวันที่กิจวัตรผมเยอะที่สุดแล้ว แล้วการปิดคลิปคือสภาพคือเหี้ยมาก ขอซ้อม สักประมาณเดือนถึงสองเดือนนะ ที่จะกลับมาฟิตเหมือนเดิม ตอนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพิ่งกลับมาออก จะตายจะตาย เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนตอนนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย